เอาวันนี้ล่าสุดนะคะก็คือนายเนติวิทย์โชติภัทรไพศาลเป็นนายก สโมสรนิสิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาอดีตนะคะ
ฟ้องเลยฮะดีเลย
อดีตประธานสภานิสิตจุฬาซึ่งเคยได้รับการเลือกตั้งเป็นกรรมการสมาคมแอมเนสตี้อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยแต่ว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาไม่รับรองนั่นเองนะคะก็เลยทำให้เนติวิทย์เนี่ยฟ้องอธิบดีกรมการปกครองในฐานะนายทะเบียนนะคะสมาคมกรุงเทพมหานครต่อศาลปกครองนั่นเอง
อืม ครับ
กรณีใช้อำนาจหน้าที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยมีคำสั่งเนี่ยไม่รับจดทะเบียนแต่งตั้งนายเนติวิทย์เนี่ยเป็นกรรมการสมาคมแอมเนสตี้อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยแล้วก็ฟ้องร้องดำเนินคดีรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยที่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่โดยวินิจฉัยอุทธรณ์ของสมาคมล่าช้าเกินกำหนดระยะเวลา
ก็เหมือนกับถูกกลั่นแกล้งอ่ะ
พอมาวันนี้ปุ๊บเนติวิทย์เนี่ยเขาก็เปิดเผยหนังสือของกองบัญชาการตำรวจสันติบาล
อืม
ที่ส่งถึงอธิบดีกรมการปกครองเกี่ยวกับข้อมูลของนายเนติวิทย์เขาอ้างว่า พบพฤติกรรมไม่เหมาะสมขัดต่อการดำรงตำแหน่งอย่างเช่นพฤติกรรมฝ่าฝืนการต่อจารีตประเพณีอัตลักษณ์อันดีงามโดยยกตัวอย่างการเคลื่อนไหวนะคะเมื่อสมัยม.5 เรื่องการยกเลิกการไว้ผมสั้นในโรงเรียนการใช้วิธีโค้งคำนับแทนการหมอบกราบนะคะ แล้วก็มีพฤติกรรมคัดค้านการเกณฑ์ทหารการทำกิจกรรมมันเกี่ยวกันด้วยเหรอ
มันคนละเรื่องนะ
การทำกิจกรรมนะ
เออ
อะไรกิจกรรมด้านสิทธิมนุษยชนจีนที่เสียชีวิตการยืนรำลึกเหตุการณ์เทียนอันเหมิน ซึ่งทำให้กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการชุมนุมฝ่าฝืนคำสั่งคสช.หลายกรณี
เอ้า ก็ฝ่าฝืนคำสั่งคสช.นั่นมันรัฐประหารมันเกินมาแล้วนี่ตอนนี้เป็นประชาธิปไตย
ใช่ไหม
แล้วทุกคนมันมีอดีตกันไหมเล่าอดีตเขาก็คุณไปดูอดีตแล้วเวลาจะเข้าทำงานถ้าเกิดว่าเขาไม่รับทำงานคุณจบมาเขาบอกว่าเฮ้ยอดีตคุณไม่ใช่นะคุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันไม่เกี่ยวกันนะ
ฮะ
ผมว่ามันไม่เกี่ยวกันนะเอาแล้วต่อยังไงต่อนะฮะ
นี่แหละทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะสำหรับเนติวิทย์เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งสมาพันธ์นักเรียนไทยเพื่อปฏิวัติระบบการศึกษาไทยและกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งสิทธิมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วอย่างเช่นเรื่องของทรงผมอย่างที่บอกปฏิรูปหลักสูตรการศึกษารวมถึงวิจารณ์วิธีกรรมหน้าเสาธงในโรงเรียนการยกเลิกเกณฑ์ทหารด้วยอันนี้มันเป็นความ อะไรล่ะเขาเรียกว่า
ความคิดส่วนตัว
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ประเทศเสียหาย
คือ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าผู้ใหญ่บ้านเราเดี๋ยวนี้เขายังไง
คือถ้า
แต่ถ้าใครบอกว่าสนับสนุนเผด็จการนะได้เลยนะเนี่ย
เออ
ได้รางวัลได้เลยนะเนี่ยได้เป็นเลย
ใช่หรือเปล่าเนี่ยเนาะ
ได้ทันทีเลยนะ
ฮะ
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ สนับสนุนให้อยู่ต่อยาวๆรับรองเดี๋ยวได้ดี
ค่ะ เออ
นะเหมือน
ต้องไม่ค้านต้องไม่ค้านตู่ใช่ไหม
ไอ้โบ้ไง เหมือนไก่โบ้ไง
ค่ะ
นั่นแหละเข้าข่ายเลยนะถ้าสนับสนุนรับรองมันไม่ใช่ฮะมันต้องดูให้เป็นว่ากรณีแอมเนสตี้เนี่ยคืออะไรองค์กรอะไรอะไร
อืม ค่ะ
แต่อย่างนี้ก็ดีแล้วฮะน้องเขาก็ฟ้องกันก็เอาดูฮะยุติธรรมมีถ้ามาไม่ได้ก็ฟ้องนี่ศาลไทยไม่ได้ก็ดูแต่ผมว่าศาลในความเมตตาแหละคอยดูกัน
ค่ะแต่น้อง
คือตำแหน่งอย่างนี้มันเป็นตำแหน่งเกียรติยศ
ใช่คือน้องเนี่ยเขาได้เคยได้รับตำแหน่งนะเกี่ยวกับเรื่องของรางวัลสิทธิมนุษยชนซึ่งตอนนั้นเขาก็ยังเป็นเยาวชนอยู่นะ
นะ
ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่าเด็กๆบางคนติดเกมติดอะไรต่อมีอะไรถึงขนาดฆ่าตัวตายก็มีเยอะแยะนะแต่น้องเนี่ยไม่เอาอย่างนั้นคือถึงแม้ว่าจะเป็นเคลื่อนไหวทางการเมืองก็จริงอ่ะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้ยกย่องน้องถึงขนาดว่าเป็นฮีโร่หรืออะไรแต่ที่เราพูดเนี่ยก็คือว่านี่คือในส่วนหนึ่งที่บอกว่าน้องเขาแสดงจุดยืนออกมาอย่างเต็มตัว
ใช่ แต่ผมว่า
ว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองเขามีความคิดแบบนี้ในวัยของเขาอ่ะเออ
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเอาอย่างบอกในกรณีที่สันติบาลออกมาว่าเรื่องแกะทรงผมเนี่ย
อืม ฮะ
นักเรียนทรงผมเนี่ยผมว่าไม่เกี่ยวอะ ถ้าเด็กรุ่นใหม่เขาจะไว้ทรงผมก็มันก็ไม่เกี่ยวกับการเรียนเขาจะเสียหาย
อืม
ผมว่าแต่ก่อนเนี่ยผมนี่ก็เรียนพละศึกษาผมไว้ผมเกรียนผมเป็นคนชอบไว้ผมเกรียนนี่บอกได้เลย แต่ผมบอกว่าพอเห็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ย เราไม่ได้สนับสนุนว่าเฮ้ยน้องไว้ยาวแบบฮิปปี้ไม่ใช่ฮิปปี้ไม่เหมือนพวกขี้ยา
อืม
แต่การไว้ผมของเด็กรุ่นใหม่ผมเห็นแล้วเขาชอบตัดรองทรง ตัดสวยๆงามๆรองทรงคือข้างๆนิดนึงอะไรนิดนึงแต่การเรียนหรือการเกเรเขาไม่ได้เกเรสักอย่างมันเป็นองค์ประกอบอีกแบบหนึ่งนะมันรุ่นใหม่แล้วมันไป 5G แล้วครับ มันไม่ใช่ที่เต่าตุ่นห้องหุ่นโกมิน มันถอยหลังอย่างเดียวคุณจะให้ถอยหลังเข้าคลองกันอย่างเดียว
อืม
เหมือนกับหม่อมเต่าเนี่ยที่บอกว่าแหมคอมเก่า
ฮะ
คุณก็รู้ทั้งรู้อยู่ว่ามันเกิดวิกฤตอย่างนี้คุณไม่เตรียมพร้อมการทำงานได้ไง
คือไม่พัฒนาเลยเนาะ
แต่เด็กๆพอไว้ผมยาวมึงบอกว่าแหมจะเป็นนู่นเป็นนี่คุณไปตีความก่อนได้ยังไงอ่ะ
เออ
อ๋อเด็กที่ไว้ผมยาวนี่มันคนไม่ดีเหรอ
ฮะ
ไว้ผมยาวแล้วเป็นคนไม่ดีเป็นคนเรียนหนังสือไม่ดีเหรอ
ฮะ
ผมเห็นเด็กไว้ผมยาวนะฮะบางคนเนี่ยเขาเก่งมากเลยนะ
ฮะ
บางคนเป็นวิศวะอย่างดีเลยแบบโคตรเก่งเลยอะ สี่ทุกตัวเอทุกตัว แล้วเชื่อไหมเขาทำอะไร
ฮะ
เขาไว้ผมยาวอะเรียนมหาลัยเขาไม่รู้เขานั่งเงี้ยบางคนเป็นสถาปัตย์
อืม อืม
เขานั่งพูดนิดเดียวเขาเขียนแล้วจินตนาการอะไรได้แล้ว แต่ผมเขายาวทำไมครับมันเป็นอะไรครับเด็กผมยาวแล้วมันเป็นเกเรเหรอ
อืมมันไม่เกี่ยวกันนะอืม
มันคนละรุ่นแล้ว
ใช่
เดี๋ยวอยู่ไปก็60 ปีคุณก็กลับไปนั่งเลี้ยงหลานกันแล้ว หน้างามไม่มีใครมาหา ตอนมีอำนาจก็มีคนกราบไหว้พอไม่มีคุณไปดูดิเยอะแยะ
อืม ปู่นิสัยไม่ดีไม่มีใครให้เลี้ยงหลานหรอก
โอ้โห ดีแต่อะไรฮะผมบอกเลยครับมันเป็นเรื่องจริงเขาบอกว่าถึงเวลาใครเด็กรุ่นใหม่มันก็ต้องเปลี่ยน
ค่ะ
ทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนอย่างดูดิฮะโซเชียลมีเดียยังไปถึง 5G กันเลยยังไม่ทันตั้ง base เลยในทั่วประเทศไทยคุณประมูล 5G กันก่อนแล้ว ไอ้ 4G ยังขอกแขกขอกแขกขอกแขกแต่ 5G ไปแล้ว
เออยัง ใช่
เห็นป่ะ แม่จริงๆไม่อยากจะบอกเดี๋ยวจะหาว่าสอนมวย นะคือคิดกันอยู่แค่นี้เองว่า
กาดอย่าตกแต่ต่อยมวยไม่เป็น
กาดอย่าตกกาดอย่าตกแต่ที่แถลงทุกวันเนี่ยแหมชอบ
กาดอย่าตกแต่ต่อยมวยไม่เป็น
โอ้โห เห็นคนแน่นรถหน่อยก็โอ้โหไปรายงานกันแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าท่าดีทีเหลว
คนเขาได้240ให้เขา120พอเขาไปต้องบอกว่าในข่าวปลอม
อ่า
ก็ปิดผิวเขาอย่างนี้ไง
อ่า
ชอบการรายงานแบบเอาหน้าแล้วก็ประชาชนโดนด่า มันเป็นได้ยังไงคุณต้องนึกถึงประชาชนนะที่คุณมีกินมีใช้กันเนี่ย คนเป็นข้าราชการข้าราชการจะต้องรับใช้ประชาชน นะหรือขี้ข้าประชาชนต้องพูดอย่างนี้ จริงๆนั่นแหละแต่นี่จะเป็นนายมาสั่งซ้ายหันขวาหัน
คิดเป็นแต่ไม่ทำ นะ ฮะ
ถึงว่านะผมบอกแล้วไง
การแม้กระทั่งเด็กมันจะเขาจะไปทำงาน เป็นนักเป็นเขาเรียกว่านักเคลื่อนไหว
สิทธิมนุษยชนไงแอมเนสตี้ก็ไม่เอาเพราะว่ากลัวเขาจะไปเปิดโปงให้ชาวโลกรู้
เออ อืม
ว่าบ้านเรามันเป็นยังไง
ฮะ
แต่จริงๆไม่ใช่หรอกครับเด็กเขาก็ต้องมีความสำนึกในคุณแผ่นดินกันทุกคนแหละ แต่เพียงแต่ว่าอย่าไปรังแกเขา ผู้ใหญ่นะสำคัญที่สุด เพราะผู้ใหญ่บางทีเข้าใจอะไรยากฮะจะเอาแต่อำนาจไง ใช้อำนาจตัวเองอย่างเดียว
คิดว่าตัวเป็นผู้ใหญ่
แล้วก็ไม่เคยให้พระคุณใครกูจะทำอย่างเงี้ยแต่ทำไม
คิดว่าตัวเป็นผู้ใหญ่ต้องเขาเรียกว่า
เงินทำไมกูจะกู้ทำไม
อะไรนะคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ต้องถูกเสมอไปหรือเปล่า
ใช้จนมั่วหมดแล้วเนี่ย
อืม
มีหน้า พรรคฝ่ายค้านเขายื่นฟ้องเมื่อเช้านี้ที่สำนักงานตรวจการตรวจเงินแผ่นดิน
ฮะ
หนูนิคมบุญวิเศษอ่ะเขาไปยื่นแล้วเนี่ยเขาบอกโอ้โหใช้เงินอะไรกู้เงินกันยังไงไม่มีการตรวจสอบกันเลยไม่เป็นไรฮะตอนนี้มันไม่ได้เดี๋ยววันที่22เปิดสภาก็เล่นกันในสภาฮะล่อให้นัวไปเลย
อืม
จริงๆสภาต้องเปิด22อยู่แล้ว และเดี๋ยวก็ต้องยกเลิกพรกเพราะมันเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ยื้อดึงไม่ได้หรอกครับมันดื้อดึงอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอก เศรษฐกิจมันพังเพราะอะไรก็มันพังกันอยู่คุณไม่เปิดสักทีข้างในต้องทำภายในให้ดีก่อน แล้วก็ถึงระดับไปชาวโลกไม่ใช่ไปมองเศรษฐกิจโลกแล้วมองประเทศไทยไม่ใช่ฮะ มองของเราก่อนนะ ก่อนจะไปเศรษฐกิจโลกว่าเรามองตัวเราเองก่อนว่าวันนี้ตัวเราทำงานเป็นหรือเปล่า ถ้าทำไม่เป็นแล้วคุณยังดื้อดึงว่าเศรษฐกิจโลกอ้างเศรษฐกิจโลกน้ำมันก็ทั่วโลกเขาลดลงลงเอาลงเอาบ้านเราขึ้น3 ครั้งแล้ว พอลงมาแต่แตะเพดานบางคนเริ่มใช้รถกูขึ้นต่อมันไม่ใช่ ภาษีค่าหน้าหัวจ่ายเลิกทันที ไอ้ภาษีอะไรทั้งหลายเลิกทันที มันไม่ได้แมทกันเลยพูดไปได้ภาษีนางนี้ภาษีกทม ต้องมาเสียให้อีกนะเจ็บแล้วเก็บอีก